สวัสดีตอนสวยๆแปดนาฬิกานะครับมื้อนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดิน น้ำลดลง ได้สองมื้อแล้วล่ะบ่มีฝน มีก็มีบ่พอจะเติมเต็มได้ดอกครับ มีพอรินๆตกทางเราก็บ่ได้เฮ็ดให้แม่น้ำสงครามขึ้น เพราะว่าจะขึ้นได้ก็ต้องตกเทิงๆตกต้นน้ำพู้นครับ แม่น้ำสงครามจึงจะขึ้น น้ำก็แห้งอยู่ครับ ลุ้นเบิ่งนำกัน น้ำลงลงปกติปลามันกินเบ็ดดี มันจะได้ปูได้ปลาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับหมูปลาเข็งน้อยครับ มากินห้ำเต็มเลยอืมคันแม่นน้ำมาอีกเที่ยหนึ่งนี่ถืกสะดุ้งบ่แม่นน้อยๆเดะนี่ปลาเข็งน้อยนี่พู้นน่ะบ่มีย้านใช้กำลังพอดีเสียบเบ็ดเลยครับ เอาไว้เถอะครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับ ปลากระมังครับ แต้มแรกบ่พอสิบนาที อืมอืมอืม แล่นแฮงก็บ่ได้ครับมื่น มันอยู่แล้วบ่ ปูแม่น้ำสงครามครับ บักใหญ่เลย ใหญ่กว่าปูนา เคิ่งต่อเคิ่ง เบิ่งกล้ามครับ เอาไปปิ้ง เนื้อแน่นๆเลย สิบ่ได้ตากฝนอีกซะบ่บาดนี้ มืดมาแลมาคักแล้วครับ อื้อหือหือต่อเนื่องเลยครับ ถื่นมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็รินอยู่นี่ล่ะ คันกลางครับ
ดูครับดู เอาอีกแล้ว
ปลากระมังครับ อืม อืมเอาอีกแล้วครับเพิ่งกีลงไปเมื่อกี้นั้น คันเก่าเลยครับ มีแต่ปลากระมังครับ ตอนนี้เวลาเกือบบ่ายสามแล้วครับ ผมว่าจะพอส่ำนี้ล่ะครับ ปลาเราก็ได้มาหลายเติบแล้วล่ะ มื้อนี้บ่มีปลาใหญ่เข้ามา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ปลาน้อยก็เอา ก็บ่แม่นว่าปลาน้อยดอกเนาะ ปลากระมังนี่ก็บ่แม่นว่าปลาน้อยดอกครับ ถึงนวลจันทร์จะบ่เข้ามาก็บ่เป็นหยัง กินปลากระมังไปก่อน เดี๋ยวคันเรามาเรื่อยๆ ปลาก็อาจจะเข้ามาอยู่ดอกครับ ปลาใหญ่ๆ เพราะว่าช่วงนี้ปลาก็เริ่มกินเบ็ดแล้ว เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับ จั่งมาเบิ่งปลารวมนำกัน จะได้จักแต้ม กำลังว่าจะเก็บเบ็ดว่าซั่นครับ ได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่ง บ่ได้กดกล้องถ่ายไว้ สวย ปิดท้ายครับ ใส่ใหญ่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต้มครับ มีแต่ปลากระมังอย่างเดียวเลย สุดยอดครับ มันมันมัน ต้มหัว ต้มซี่โครงครับ ต้มใส่บักกอก ส้มส้ม ซดน้ำร้อนร้อน บอกได้คำเดียวว่า ยอดบักตาลครับ ส่วนเนื้อครับ น้องแพรวคั้นบักนาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปรวนจักหน่อย เฮ็ดสุกครับ คั้นบักนาวแล้ว ฆ่าเชื้อแล้ว ก็เอาไปรวนอีก ปรุงรสครับ ลาบ จะว่าลาบก็ว่าได้ จะว่าก้อยก็ว่าได้ บ่มีหยังมากมายดอกครับ เครื่องลาบเครื่องก้อยนั่นล่ะ เอาสีจวดๆจักหน่อย เอาพื้นลาบนี่ต้องเผ็ดๆจักหน่อยนะครับ จั่งแซ่บเนาะ แม่บ้านไปเปลี่ยนหลังคามาใหม่ครับ
ฮ้อนแรง
<laughs> งามกว่าเก่า <laughs> โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บเลย
ซิม
อืม ขออนุญาตครับ อืม อืม สุดยอด หอมลงไปเลย พอดีแล้วครับ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดเบิดเนาะครับ เฮ็ดประมาณสี่ตัว สี่หรือห้าตัวนี่ล่ะ ที่เหลือเราก็เอาไว้แทะทอด ค่ำพอดี กินข้าวแลงนำกันครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
เมนูเด็ดเลยมื้อนี้ลาบต้มนะครับ หลายท่านก็เรียกร้องเข้ามาว่าพื้นปลาก้างปลากระมังปลาตะเพียนนี่มันก็ต้องจั่งซี้ล่ะครับ ลาบหรือว่าก้อย แต่ว่าเราหลีกเลี่ยงไอ้พยาธินะครับ เราก็กินสุกไป เฮ็ดแบบสุกๆแหละครับ ปลอดภัย พู้นน่ะต้มปลายังไข่เต็มท้องอยู่ ยังบ่ทันไข่อยู่ ผมก็งึดคือกัน หน่อไม้ โอ้ ผักเราก็ได้การเลย ฮะ กินหลายหลาย แซ่บบ่ <laughs> คุยกับน้องแพรวยังเหลืออีกอยู่นี่ แม่นบ่ อันนี้เรายังบ่ทันได้ตักเบิดบ่แม่นบ่ ย้านกินบ่เบิดครับ <laughs> อืม อืม ได้ อืม แซ่บไปแล้ว อืม เป็นน้ำก่อน เนื้อไข่ของแพรวเต็มเลย อืม ส้มดีครับ ใส่บักกอก ต้มใส่บักกอกนี่ ต้มกินยามใดก็แซ่บเนาะน้องแพรวเนาะ รอให้น้ำลงกว่านี้ก่อนครับ ให้มีพื้นที่วัดดีๆก่อน เดี๋ยวให้น้องแพรวไปวัด ตอนนี้มื่นคัก ฝนก็ตก อืม ครับเลย หาอยู่หากินกันไปนี่แหละครับ แต่ละมื้อเนาะ หากินไปตามฤดูกาล เปลี่ยนผันวนเวียนกันไป คันปลาหน้าดินบ่กินเฮาก็ลงทุ่งลงท่า กบน่าจะใหญ่แล้วเดะ เดี๋ยวผมจะพาไปล่ากบอีกอยู่ครับ ตั้งแต่เฮาไปใส่คราวที่แล้วก็ใส่ซ้ำสองนิ้วแล้ว มันจะบ่สามนิ้วหรอวะ เดี๋ยวต้องจัดเบ็ดกบซะแล้วบัดนี้ ฝนก็เริ่มสิห่างๆจักหน่อย มาก็มาพอบ่ล็อกปอกแป๊กครับ มาค่อยๆมาแบบบ่เติมเต็ม มาพอให้จื้นให้แฉะแล้วก็ไป มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แซ่บ